สวัสดีพี่น้อง อิสานบ้านยายจีน มื้อนี้ยายจีนตาพอง มากันมากบบักแตงโมพี่น้อง ยายจีนพาชมบักแตงโมยายจีน บ่ทันได้งามดอกพี่น้อง เกิดขึ้นมาตายแล้งว่าหั้น บ่ปานใด เฮ็ดไปสละ จักสิเป็นจั่งใด ของเกิดดี ของบ่เกิดดี พุ้นน่ะ ตาพองกับน้องชายลาวกำลังไถอยู่ ยายจีนมากบ มาหยอดปุ๋ยให้ ลาวก็พากันไถกบไว้ ย้านฝนตก บ่ทันได้ใหญ่ปานใด อันเกิดก่อนก็สิทรงสิใหญ่ออกเคีย ก็สิไถนี่ มากบร่องแตงโมพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยายจีนก็ยายปุ๋ยสองข้าง สองข้างไปนำร่อง ตาพองก็ไถกบ ฝนตกสะบ่เป็นคลองเลยหม่องนี้ ย้านฝนตกเอิ้นน้องชายมาเฮ็ดซอย พ่อใหญ่น้อย สิเอารถมาหว่านข้าว มื้อนี้ลงไฮ่นาพอดี อันว่าสิลงไฮ่นามันเมียก ฝนรินใส่มื้อวานมันเมียกไถยาก ก็เลยเอิ้นขึ้นมาไถซอยพุ้นน่ะ ปลูกบักแตงโมกินนารีพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด ปลูกถ่าฝนเกิดขึ้นมากะฮ้อนแดดตายไปนำ เกิดดีอยู่แต่ว่าตายไปนำก็เลยได้สาม จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย